เดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนถ้าทำเสร็จปุ๊บนะครับก็ส่งมาที่เทศบาลนะครับหลังจากนั้นต้นปีหน้าเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องทำแผนพัฒนาการศึกษา3 ปีของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับให้แล้วเสร็จ ครับหลังจากนั้นท่านก็ทำแผนปฏิบัติการประจำปีประมาณช่วงมีนาครับ แต่ต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมเพราะว่า ปีการศึกษานะครับไม่เหมือนกับปีงบประมาณปีงบประมาณเริ่มจากวันที่ 1 ตุลาคมของปีนี้ไปชนวันที่ 30 กันยายนของปีหน้า นะครับแต่ว่าปีการศึกษานะครับปีการศึกษาหลายท่านยังไม่ทราบครับปีการศึกษานะครับเกี่ยวกับการศึกษาครับปีการศึกษาเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม ของปีนี้ไปถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของปีหน้า นี่คือปีการศึกษาห่วงเวลาจะแตกต่างกันกับปีงบประมาณแล้วก็แตกต่างกับปีปฏิทินปีปฏิทินเริ่มจาก 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม ครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำคือ4แผนนะครับท่านคณะกรรมการบอกว่าแล้ว คนที่จะทำเป็นใครคนที่จะทำนะครับคณะกรรมการต้องวิตกคนที่จะทำคือตัวของคุณครูกับผด.ช่วยกันทำนะครับ6แห่งครับ6ศูนย์ครับแผนของใครของมันนะครับแล้วคณะกรรมการมีหน้าที่เกี่ยวข้องอย่างไร คณะกรรมการต้องทราบไว้เพราะคณะกรรมการมีหน้าที่ในการพิจารณาเห็นชอบแผนตัวนี้นะครับพอเขาจะทำเสร็จนะครับเขาจะทำแผนเสร็จไม่ได้เกี่ยวกับเทศบาลนะครับ พอเขาร่างแผนมาเสร็จร่างแผนนั้นจะส่งเข้ามาสู่คณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อเห็นชอบจะปรับปรุงแก้ไขยังไงก็อยู่ที่คณะกรรมการบริหารศูนย์ เมื่อแผนทั้ง4แผนนี้ผ่าน ความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารศูนย์แล้ว นะครับ ก็ประกาศใช้เป็นแผน นะครับคนที่มีอำนาจลงนามก็คือใครครับก็คือ หัวหน้าสถานศึกษาหรือว่าหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ยังไม่แต่งตั้งมาครับอาจจะแต่งตั้งผมก็ได้เป็นบางศูนย์อาจจะแต่งตั้งนักวิชาการศึกษาก็ได้หรืออาจจะแต่งตั้งครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้นเป็นหัวหน้าสถานศึกษานะครับไม่เกี่ยวกับทางเทศบาลเลยนะครับเห็นไหมครับเริ่มตั้งแต่แผนก็ไม่เกี่ยวแล้วครับแผน ครูผด.ช่วยกันจัดทำส่งมาที่คณะกรรมการบริหารศูนย์เป็นคนเห็นชอบเสร็จหัวหน้าสถานศึกษาลงนามประกาศใช้ไม่ได้เกี่ยวกับนายกเทศมนตรีเลย